สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยคนเมืองน่านกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูมาอัปเดตสถานการณ์ผึ้งในสวนของผมนะครับพอดีจ้างเขาตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีผึ้ง ที่เป็นทั้งผึ้งข้ามปีและผึ้งที่ขยายรังในปีนี้หรือขยายฝูง ภายในสวนนี่แหละครับท่านผู้ชม ตั้งทิ้งไว้ครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ สวนผึ้งโพรงป่าของอาจารย์หนานต่อยนะครับ ทำโฮมสเตย์ไว้รอน้องๆนะครับทำโฮมสเตย์โพรงสเตย์ไว้รอน้องผึ้งนะครับ เตรียมสำหรับฤดูกาลในการขยายฝูงขยายรังของผึ้งโพรงป่าเดี๋ยวไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ น้องผึ้งก็เริ่มขยายรังนะครับรังนี้เป็นรังที่ขยายมาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ขยายฝูงขยายรังอยู่ในสวนนี่แหละครับเพราะว่าเราทำกล่องล่อผึ้งทำคอนโด ทำโฮมสเตย์ทำโพรงสเตย์ไว้ให้น้องผึ้งเขานะครับให้เขาเลือกอยู่อาศัยตามที่เขา สะดวกนะครับตามที่เขาชอบน้องผึ้งเนี่ยเขาจะชอบ กล่องหรือรังที่สะอาดปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดกล่องให้สะอาดนะครับไม่มีมดไม่มีแมลงนะครับโดยเฉพาะ พวกแมงมุมพวกจิ้งจกพวกมดเนี่ยนะครับคือศัตรูตัวฉกาจของ ผึ้งโพรงป่านะครับซึ่งผมเองก็ทำขาตั้งแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นขาตั้งที่ทำมาจากท่อ พี วี ซี แล้วเราก็ นำ ถ้วยที่รองขาตู้กับข้าวครับมาเจาะแล้วสวมลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันเครื่องเก่าครับท่านผู้ชมซึ่งการเติมน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยนะครับ มันอยู่ได้นานครับท่านผู้ชมไม่แห้งดีกว่าเราใช้ผ้าชุบแล้วก็เอามาพันพันไว้นะครับอันนี้ป้องกันมดได้ดีมากกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ และที่สำคัญนะครับเบาครับไม่หนักนะครับเคลื่อนย้ายง่ายปวกมอดไม่กินนะฮะอันนี้ข้อดีของขาตั้งกล้องขาตั้งกล่องล่อผึ้งแบบนี้นะครับบางคนบางท่านบอกว่ามันเกรงว่ามันจะล้มนะครับไม่ล้มครับเพราะว่าเราก็ฝัง ขุดหลุมลงไปนะครับประมาณสักสามสิบเซนนะครับ ที่เหลือก็ ตั้งไม่ต้องตั้งสูงนะครับตั้งสูงมันโอกาสที่มันจะล้มจะเอียงมันก็มีเพราะว่าเราฝัง ฝังไม่เยอะใช่ไหมฮะแต่ถ้าหากว่าเราฝังเยอะๆนะครับตั้งไม่สูงเกินไปมันก็ไม่ล้มไม่เอียงนะฮะ นี่เป็นเป็นอีกรังหนึ่งนะครับที่น้องผึ้งเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เราทำโพรงสเตย์ไว้ให้เขารอเขานะครับซึ่งหลังจากที่ออกพรรษาไปแล้วหรือหมดฤดูฝนนะครับน้องผึ้งก็จะทยอยหาแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับทยอยที่จะ ขยายฝูงนะครับเราเตรียมโพรงสเตย์ไว้ให้เขานะครับน้องผึ้งเขาก็จะมาอยู่อาศัยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับส่วนรังนี้นะครับรังนี้เป็นรังข้ามปีนะครับ รังข้ามปีก็หมายความว่า เขาอยู่มานานแล้วนะครับแล้วเราไม่เก็บน้ำหวานเขาเราก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละฮะ เห็นไหมฮะเขาก็บินเข้าบินออกนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นผึ้งที่ ข้ามปีนะครับปกติเราจะเก็บน้ำหวานประมาณเดือนเมษาพฤษภาแต่เราไม่เก็บครับเราปล่อยปล่อยให้เขาอยู่ในสวนใน แหล่งที่เราต้องการให้เขาอยู่นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ครับเขาก็ไม่ไม่ย้ายรังไม่หนีรังนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่ผึ้งเขาไม่ย้ายรังหรือไม่หนีรังเนี่ยมันมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกก็คือว่ามันมีแหล่งอาหารและแหล่งน้ำที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับเขาก็เลยไม่ย้ายรังปัจจัยที่สองก็คือว่า กล่องหรือโพรงที่เขาอยู่เนี่ยมันมีความปลอดภัยครับท่านผู้ชมไม่มีมดไม่มีแมลงมารบกวนนะครับเขาก็อยู่ต่อนะครับ ไม่หนีนะครับไม่หนีเขาก็อยู่ต่อปัจจัยที่สามบริเวณแหล่งนี้ไม่มีการใช้สารเคมีนะครับน้องผึ้งเขาก็อยู่อาศัยหากินอย่างสะดวกสบายของเขานะครับอันนี้กล่องนี้เป็นผึ้ง ข้ามปีนะครับแล้วสิ่งที่ดีก็คือว่าเมื่อเขาอยู่ไปประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ เขาก็จะขยายฝูงขยายรังขยายจำนวนประชากรไปบริเวณกล่องใกล้เคียงนะครับนี่เป็นผึ้งผึ้งข้ามปีก็จะมีโอกาสที่จะขยายรังนะครับเพราะว่าสามเดือนสี่เดือนเขาก็จะทำการขยายฝูงขยายจำนวนประชากรย้ายไปทำรังอีก ในบริเวณที่เราตั้งกล่องล่อ หรือทำโพรงสเตย์ไว้รอเขานะครับเขาก็จะย้ายอยู่แถวนี้แหละครับข้อดีของผึ้ง ข้ามปีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราจะต้องทำขาตั้งกล่อง ให้ดีนะครับ ไม่มีมดไม่มีแมลงไปรบกวนก็สามารถที่จะทำให้เขาอยู่ข้ามปีได้นะครับ นี่รังนี้ก็เป็นรังข้ามปีกล่องข้ามปีเช่นเดียวกันนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องข้ามปีก็คือเขาอยู่มา เลยช่วงที่เราเก็บเกี่ยว น้ำหวานเขาแล้วนะครับข้อเสียของกล่องแบบนี้ครับท่านผู้ชมข้อเสียแบบไม่ใช่กล่องข้อเสียของขาตั้งกล่องล่อผึ้งแบบนี้มันเราจะต้องดูแลเรื่อง อ มดให้ดีนะครับเนี่ยเราจะต้องหาผ้ามาพันแบบนี้ทั้งสี่ขาเลยนะฮะ หาผ้ามาพันแบบนี้ทั้งสี่ขาแล้วจะต้องพยายามหมั่นมาหยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยฮะต้องมา มาชุบมาหยอดให้ให้ผ้ามันเปียก น้ำมันอยู่ตลอดเวลาไม่อย่างนั้น มดก็จะขึ้นครับท่านผู้ชมมดก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ดูแลยากนิดนึงนะครับกล่องเอ่อขาตั้งแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยชอบผมชอบเป็นท่อแบบท่อ พี วี ซี นะครับเราไม่ต้องเอ่อมาตรวจ มาดูแล เรื่องของความปลอดภัยบ่อยนะครับนี่อีกหนึ่งกล่องนะครับท่านผู้ชมเป็นกล่องข้ามปีแต่ข้อเสียของของขาตั้งแบบนี้ก็คือว่าเราจะต้องมาดูแลบ่อยนะครับถ้าหากว่าเราเผลอเนี่ย ผ้าที่เราพันขาตั้งทั้งสี่ขา มันแห้งนะครับไม่มี น้ำมันโอกาสที่มดจะขึ้นก็มีสูงนะครับนี่ข้อเสียไป รังนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับที่เป็นผึ้งข้ามปี ผึ้งข้ามปีครับ จำนวนประชากรก็จะเยอะนะครับ นะฮะ ผึ้งข้ามปีของเรานะครับ เขาอยู่รอดพ้นช่วง เข้าพรรษาหรือช่วงฤดูฝนไม่ได้ก็แสดงว่าอยู่ต่อแล้วนะครับไม่หนีแล้วนะ นี่ต่อไปนี้ก็เป็นฤดูกาลในการหาอาหาร ของเขาได้อย่างเต็มที่นะครับเป็นฤดูกาลแห่งการขยายฝูงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเขาก็จะขยาย ขยายอยู่ในโพรงสเตย์ที่ผมเตรียมไว้ให้นี่แหละครับ ผึ้งข้ามปีกล่องที่ สามนะครับ นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับนี่ขาตั้งแบบนี้เห็นไหมฮะ ไม่มีโอกาสที่มดจะขึ้นเลยนะครับ ไม่มีโอกาสที่มดจะขึ้น นะครับเราก็ฝังลงไปลึกๆนะครับ ขาตั้งชุดนี้เป็นขาตั้งที่ผมทำความสูงไว้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับซึ่งซึ่งผมมองว่าสูงเกินไป ตอนนี้ผมปรับเหลือแปดสิบเซนแล้วนะครับปรับเหลือแปดสิบเซนซึ่งผมก็ฝังลงดินไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะฮะที่เหลือก็ประมาณแปดสิบเซนที่โผล่ขึ้นมานะฮะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับขาตั้งกล่องล่อผึ้งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากล่องล่อผึ้งหรือกล่องเลี้ยงผึ้งครับขาตั้งกล้องสำคัญไม่น้อยไปกว่ากล่องเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับเชื่อผมนะครับทำขาตั้งให้ดีแล้วจะไม่เสียใจนะไปเดี๋ยวพาไปดูกล่องอื่นๆกันครับท่านผู้ชมครับ แม่ คนเลี้ยงผึ้งก็มีความสุขเมื่อได้เห็นน้องผึ้งโบกโบยบินใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ แม่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับมามาดู ผึ้งข้ามปีอีกหนึ่งกล่องหนึ่งลังหนึ่งโพรงนะฮะ นี่เป็นผึ้งข้ามปีครับ แม่เห็นแล้วมีความสุขครับท่านผู้ชมเพราะว่า ช่วงนี้เมื่อมาสวนนะฮะเราก็จะเห็นน้องผึ้งโบกโบยบินหากินตามแหล่งธรรมชาตินะครับโดยที่เราไม่ต้องเลี้ยงด้วยน้ำหวานน้ำตาลน้ำเชื่อมนะฮะแต่เราเลี้ยงด้วยการดูแลเอาใจใส่นะครับเห็นไหมฮะจำนวนประชากรเขาเริ่มเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเป็นฤดูกาลแห่งการขยายรังแล้วครับเป็นฤดูกาลแห่งการขยายฝูงนะครับ นี่กล่องแบบนี้ขาตั้งแบบนี้รับรองครับท่านผู้ชมทั้งประหยัด นะครับ ทนทานแข็งแรง สะดวก ต้องขาตั้งกล่องล่อผึ้งแบบท่อ พี วี ซี แบบนี้ครับเชื่อผมถ้าไม่ไม่เชื่อแล้วจะเสียใจ <laughs> ไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกล่องอื่นๆกันครับผม งั้น ใกล้ๆนี่เลยใกล้ๆนี่เลยนี่ กล่องนี้ยังไม่เข้านะครับ กล่องนี้ยังไม่เข้า เนี่ย แบบนี้ขาตั้งชุดนี้ผมตัดไว้แปดสิบเซนนะครับความสูงกำลังดีครับแปดสิบเซนเราฝังลงดินไปสามสิบใช่ไหมฮะเราฝังลงดินไปประมาณสักสามสิบมันก็เหลือประมาณสักห้าสิบเซน นะครับเห็นไหมฮะกำลังดีเลยนะครับ กำลังดี ไม่ต้องสูงมากครับแบบนี้กำลังดีนะครับดีกว่าหนึ่งเมตรและดีกว่าใช้เสาไม้ดีกว่าใช้เสาปูนสำหรับผมนะดีกว่าใช้เสาหรือขาตั้งแบบเหล็กที่เขาทำไว้สี่ขานะแบบนี้ดีกว่านะใกล้ๆนี้ครับท่านผู้ชม รังนี้ก็ เป็นรังข้ามปีเช่นเดียวกันนะฮะ จะสังเกตได้ว่าผมทิ้งไว้ให้เป็นผึ้งข้ามปีอยู่หลายกล่องหลายรังนะครับแล้ว เขาก็จะขยายฝูงอยู่ในสวนของผมนี่แหละฮะ ตอนแรกก็ เป็นผึ้งข้ามปีอยู่เจ็ดนะครับตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดแล้วครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดขยายมาสามแล้วครับท่านผู้ชม ขยายเพิ่มมาสามกล่องแล้วนะครับสาม สามรังสามโพรงแล้วนะครับนี่เป็นผึ้งข้ามปีเช่นเดียวกัน ผึ้งข้ามปีอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราดูแลระบบนิเวศของเราให้ดีไม่มีการใช้สารเคมีแล้วแหล่ง ในสวนของเราก็มีแหล่งน้ำแหล่งอาหารและทำความสะอาดกล่องรังนะครับโดยเฉพาะขาตั้งกล่องเล้าผึ้งสำคัญนะพูดแล้วพูดอีกนี่อีกหนึ่งกล่องนะครับเป็นผึ้งข้ามปีเห็นไหมฮะเขาก็โบกโบยบินหากินอยู่ในสวนของเรานี่แหละฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผึ้งออกหากินแล้วก็ขยายฝูงขยายรังกันเพิ่มมากขึ้นนะฮะบริเวณสวนของผมก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมผมให้เขาตัดหญ้าไปแล้ว นี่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 กล่องนี้ครับท่านผู้ชมผึ้งเข้าใหม่เนี่ยผึ้งเข้าใหม่เห็นไหมฮะ เนี่ยผึ้งเข้าใหม่นะครับ ก็ วันก่อนมาดูแล้วรอบนึงนะครับ ยังไม่เข้าตะกี้เห็นอยู่แวบๆเห็นอยู่แวบๆเอาไปละหรือว่าเขามาสำรวจ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูสักครู่ว่าเป็นผึ้งสำรวจหรือว่าผึ้งเข้าใหม่ น่าจะเป็นผึ้งสำรวจครับท่านผู้ชมนะ นะฮะเขาก็จะมาสำรวจก่อนนะครับเขาก็จะ มันจะมีผึ้งประเภทหนึ่งก็คือผึ้งสำรวจนะครับเขาก็จะเวลาที่ จำนวนประชากร ในฝูงหรือในรังในกล่องเดิมของเขามีเยอะนะครับ นางพญาก็จะ เตรียมตัวที่จะ ขยายฝูงนะครับก็จะส่งผึ้งสำรวจออกมานะครับมาสำรวจว่าเออแถบนี้มีที่อยู่ที่อาศัยที่มันปลอดภัยไหมเหมาะไหมนะครับเขาก็จะส่ง ทับหน้ามาสำรวจดูก่อนนะครับ มาอาจจะมาสักตัวสองตัวเดี๋ยวเขาก็จะไปชวนมาอีกประมาณสักสี่ห้าตัวแล้วหลังจากนั้นก็จะยกขยงมาเลยถ้าหากว่ากล่องนี้เหมาะนะครับมันมันอยู่ที่จริตของของของแต่ละฝูงนะครับบางฝูงก็ชอบบางฝูงก็ไม่ชอบนะครับเขาก็จะเลือกอยู่ที่เขาพึงพอใจนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะพากันอพยพมา แล้วก็ไปชวนนางพญานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอ๋ออีกกล่องหนึ่งใกล้ๆกล่องนี้เพิ่งเข้า กล่องนี้เพิ่งเข้านะครับ นี่ไม่ใช่เพิ่งข้ามปีนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้า ได้ประมาณสักสองสัปดาห์แล้วนะฮะ นี่ก็ขยายอยู่แถบนี้แหละครับท่านผู้ชมเราทำเตรียมเตรียมกล่องเตรียมโพรงสเตย์ไว้ให้เขาเยอะๆนะครับโอกาสที่เขามาพบมาเจอก็ก็มีเยอะมีสูงโอกาสที่เขาจะอยู่ก็มีเยอะมีสูงตามไปด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้สวนของอาจารย์หนานต่อยนะครับเมื่อวานให้เขามาตัดหญ้านะครับ นะทำโพรงสเตย์ไว้เยอะเลยนะครับ ทำโพรงสเตย์ไว้ประมาณสักสามสิบกว่ารังกว่าโพรงกว่า สามสิบกว่านะครับตั้งไว้นะถ้าเขา ชอบใจเขาต้องการขยายฝูงขยายรังก็ให้เขาอยู่แถบนี้แหละครับท่านผู้ชม นะครับ สวนก็ร่มรื่นดีครับ อ่ะ ดูข้างบนนะฮะ กล่องนี้ก็เป็นกล่องที่เขาเพิ่งขยายฝูงมานะครับไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเพิ่งข้ามปีเพิ่งปีนี้นะฮะเพิ่งขยายมานะฮะ จำนวนเขา ก็จะประมาณนี้ขยันดีนี่ออกหากินนะครับ นี่บินเข้าบินออก บินเข้าบินออก นี่ ก็เป็นผึ้งที่อยู่ในสวนนี่แหละครับแล้วเขาก็ขยายออกมาขยายออกมานะครับ อย่างที่บอกตอนแรกมีเจ็ดตอนนี้สิบเอ็ดแล้วนะฮะ ขยายฝูงออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ลุ้นๆนะครับว่าจะมีการขยายฝูงเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ บรรยากาศของสวนก็ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มีแหล่งน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็แหล่งอาหารก็ เยอะนะครับ ผึ้งเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีแหล่งอาหารอยู่ในสวนของเรานะฮะเพราะว่ารัศมีหากินของผึ้งเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้า กิโลเขาสามารถไปหากินในบริเวณอื่นได้ นะฮะส่วนข้างๆของผมก็มีคนปลูก ปาล์มนะครับ ยางพาราข้าวโพดข้าวโพดอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะหากิน ในบริเวณรัศมีประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ เลี้ยงที่สวนเราแต่ไปหากินที่สวนคนอื่น <laughs> นะฮะข้อดีของการเลี้ยงผึ้งโพรงป่า นะผึ้งป่านี่เขาหากินเองหากินเก่งครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องเลี้ยงด้วยน้ำหวานน้ำตาลน้ำเชื่อมนะครับเพียงแค่เราดูแลเอาใจใส่ดูแลเรื่องความปลอดภัยและความสะอาด เราไม่ใช้สารเคมีอยู่ในสวนของเรานะครับ แบบนี้ก็เป็นขาตั้งที่ใช้ขาเหล็กอย่างที่ผมบอกนะฮะผมก็ไม่ค่อย แฮปปี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูแลยาก นี่ให้เขามาตัดหญ้า เนี่ยตั้งทิ้งไว้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอกาสเขาก็จะย้ายมาเองแหละนะครับ อ่ามีมีกล่องให้เขาดีกว่าไม่มีนะฮะ ตั้งไว้ตั้งไว้นะครับวันนี้ลืมหยิบฟีโรโมนนะครับตั้งใจมา มาเอาไม้ไปทำกล่องล่อผึ้งโพรงป่าเพิ่มนะครับ เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะนำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืม ช่วงนี้ ก็ใครที่มีกล่องมีรังมีโพรงก็นำไปตั้งไปล่อได้แล้วนะครับหมดฤดูฝนแล้วนะครับ เพิ่งเริ่มที่จะขยายรังกันแล้วขยายฝูงกันแล้วนะครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะนำบรรยากาศสวน ของอาจารย์หนานต่อย มาฝากนะครับ การเลี้ยงผึ้งโพรงป่าโดยอาจารย์หนานต่อยคนเมืองน่านขอบคุณและสวัสดีครับผม